ต้องบอกว่าเป็นคนละมุมกันเลย เพราะว่าคราวนี้เนี่ยเป็นเด็กนะคะ ปรากฏว่าเก็บได้แล้วก็ส่งคืนเจ้าของต้องยกย่องแล้วก็ชื่นชมสำหรับความดีของน้องคนนี้ค่ะ น้องคนนี้เนี่ยเป็นน้องกาฟิลอายุเพียงแค่ แปด ขวบ เก็บกระเป๋าสตางค์คืนเจ้าของนะคะ ภายในเนี่ยมีเงินถึง สี่หมื่น บาทค่ะโดยภาพจากกล้องวงจรปิดในห้างเทสโก้โลตัสสาขากันตังจังหวัดตรังบันทึกเหตุการณ์ขณะที่น้องกาฟิลหรือว่าเด็กชายธนพัฒน์ปิยพงศ์อายุ แปด ขวบ นักเรียนชั้นป สาม โรงเรียนอนุบาลกันตังศึกษาเก็บกระเป๋าเงิน ในนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมีเงินถึง สี่หมื่น บาท โดยเกิดขึ้นภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ จากนั้นน้องก็นำไปมอบให้กับพนักงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ ประกาศตามหาเจ้าของ ส่งคืนกระเป๋าสตางค์เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ น้องกาฟิลค่ะได้รับเงินเป็นสินน้ำใจตอบแทนมา ยี่สิบ บาท ซึ่งน้องก็ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจที่ที่ตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม สำหรับน้องกาฟิลนั้นมาเดินเล่นที่ห้างนี้เป็นประจำนะคะ เนื่องจากญาติของน้องเองก็เช่าพื้นที่ขายของอยู่ที่ห้างแห่งนี้มานานแล้ว คุ้นเคยกับพนักงานเป็นอย่างดี วันเกิดเหตุสักเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเศษของ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ ก็ได้มีการเก็บกระเป๋าสตางค์ได้แล้วก็ส่งคืนเจ้าของค่ะ
เขาจะเดินเล่นอยู่แถวๆนี้แล้วก็เขาจะเจอกระเป๋าตังค์ ซึ่งเขาไม่รู้จำนวนเงินว่ามีจำนวนเท่าไหร่แล้วก็เขาได้เอามายื่นให้กับพนักงานที่อยู่ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ พนักงานที่เขาอยู่เคาน์เตอร์ตรงนี้ก็ได้ทำการ โฟนหาเจ้าของแล้วก็เจ้าของก็ได้มาติดต่อรับที่จุดบริการลูกค้า ก็ซึ่งก็พนักงานก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าจำนวนเงินนั้นเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็เขาก็ได้ให้สินน้ำใจน้องเล็กน้อย
หลังจากที่น้องกาฟิลค่ะได้รับเงินสินน้ำใจนะคะ ก็ดีใจค่ะคุณผู้ชมโชว์เงินแบงค์ยี่สิบ บาททันทีนี่นะคะ น้องกาฟิลนะคะทำความดีขอยกนิ้วให้เลยค่ะ ต่อมามีผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพของน้องกาฟิลแล้วก็เผยแพร่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะคะ แต่ว่าบางส่วนเนี่ยก็กลับไปสร้างเป็นกระแสดราม่าด้วยเหมือนกัน บางคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าเด็กเนี่ยเก็บเงินได้ตั้ง สี่หมื่น บาท ทำไมเจ้าของถึงให้เงินเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น แต่บางคนก็มีการแสดงความคิดเห็นอีกมุมหนึ่งนะคะว่าน้องอาจจะทำดีไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรก็ได้นะคะอขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งสำหรับเด็กดีๆคนนี้นะคะ น้องกาฟิลเด็กชายวัย แปด ขวบค่ะ
ค่ะบางคนก็บอกไม่รู้เจ้าของอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงินหรือไม่ก็คิดมุมบวกว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยความดียั่งยืนกว่านะคะสินตอบแทนก็เป็นสิทธิ์ของทางเจ้าของเงินเขาค่ะยังไงต้องชื่นชมแล้วก็ถือว่าน้องเป็นแบบอย่างในการปลูกฝังจริยธรรมในเด็กด้วยนะคะ
ค่ะ